สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TPT Channel กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่หายกันไปนานนะครับผมลิ้นพันกัน ก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มาเปิดบล็อก CP17 นะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ต้องเอาตังค์ไปเรียนนะฮะเรียนพิเศษ หลายคนอาจจะคิดว่าโง่ใช่ไหมเนี่ยเรียนพิเศษไม่ใช่นะครับบางทีเรียนพิเศษมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ฉลาดหรืออะไรนะครับ มันก็ อาจจะเพราะเราไปหาเทคนิคใหม่ๆต่างๆนะครับผมเราก็นอกเรื่องมานานแล้ว วันนี้นะครับผมเราจะมารีวิว deck Aqua Force สาย Data Drive Dragon นะครับผมถาม ทำไมไม่เล่นสาย Data Core ครับผมData Bird นะครับ โอ้ยมึนไปเพราะว่า Data Bird ก็เก่งนะครับ แต่ว่า ของมันยัง ต้องรออีกนิดนึงอะครับ ของ BT เนาะ แต่ใครเปิด CP มาแล้วก็ใช้ได้นะครับ ก็เก่งเหมือนกัน โอเค แต่มันจะเก่งกันแบบคนละแบบนะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ตัวเริ่มนะครับผมใช้เป็น นักเรียนทหารเอลิกนะครับผม เอาไว้เปิดหาตัว Break Ride หรือตัว เทต้าไดรนะครับผม เกรด1ใบแรกนะครับผมใส่เป็น Brave Shooter กองโจร1ใบนะครับผมถามใส่มาทำไมใบเดียว ก็มันเหลือที่แค่ใบเดียวครับ ก็เลยใส่นี่มาเลย ต่อไปนะครับเป็น Perfect Guard ใส่ 4 ใบนะครับ โล่มรกตปาร์คคาว อันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ คนละ art เฉยๆ ต่อไปนะครับผม เป็นตัวที่ในยุคนี้ก็ต้องใส่นะครับแบบ Wing Assault นะครับผมใส่ 4 ใบ 4 ใบ นะครับผม แล้วก็จะเป็นตัว ช่วยจวนนะครับผมกับกองทหารสัญญาณไฟนะครับเพนกวินนะครับ ขอโทษขออภัยครับ อ่านผิด แล้วก็อาจจะแปลกมาหน่อยใส่เป็นแมงกะพรุน หน่วยลาดตระเวนครับ หลายคนสงสัยทำไมใส่แมงกะพรุนมาล่ะครับ มันเก่งตรงไหน มันมีประโยชน์เอาไว้สำหรับเวลา ที่ เราไม่มี counter blast ใช้นะครับ หลายคนอาจจะบอก พี่จะใส่ เพนกวินไปตั้ง2ตัวแล้ว ใส่ตัวนี้มันก็ช่วยไม่ได้นะครับผม ก็ ลองหนึ่งนะครับ ตาหนึ่งมันก็จะต้องมี Break Ride เกรด2เกรด1เกรด0นะ มันก็ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ใช้เพนกวิน2ครั้งหรอกครับ อันนี้ก็มาเผื่อไว้เฉยๆเนาะ อีกตัวหนึ่งก็เป็นวานิลามาตรฐานนะครับ TNITO สำหรับเกรด1ใน deck นี้นะครับผม ขอนับสักครู่นะครับผมว่าใส่ไปกี่ใบ 9 ใบ 14 ใบนะครับผม มาตรฐานหลายๆคนนะครับผม โอ้ ผมพูดเกรด1ผมลืมพูดเกรด0เลย ขออภัยครับผม โอ้ย ผมนี่แย่จริง เกรด0นะครับ ใส่เป็นทหารพายุสีน้ำเงิน เซเลอร์นะครับผม จริงๆใครจะใส่อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมชอบอันนี้ ต่อไปนะครับผมใส่เป็น ทหารเรือพายุน้ำเงิน Missile Trooper นะครับผมใส่มา3ใบ แล้วก็ใส่เป็น Super Sonic Sailor 3ใบนะครับผมทำไมใส่ตัวนี้ เอาไว้เผื่อยัดโซหงายแดม แล้วก็มาเล่นคู่กับแมงกะพรุนหรือเพนกวินก็ได้นะครับผม อ่ะ ต่อไป Draw Trigger นะครับ ใส่เป็น เจ้าหญิงนักสู้แห่งพายุสีน้ำเงินนะครับ โดเรียใส่มา2ใบ แล้วก็ใช้เป็น Battle Siren Marika นะครับ4ใบตัวนี้เอามา เล่นกับTidal Assault นะครับผม เพื่อเพิ่มพลังให้สามารถตีได้รุนแรงมากขึ้นนะครับผม เกรด0จะใส่เป็นดอ6คี6ฮิว4นะครับผม เกรด2นะครับ หลังจากที่เราทำเกรด1แล้วเราก็ข้ามมาเกรด0นะครับผม ใส่เป็น Brave Shooter ปืนคู่3ใบนะครับผม เอาไว้ช่วงแรกๆเราสามารถตีได้รุนแรงมากๆเลยครับ ต่อมานะครับใส่เป็น Storm Rider Brazil 2ใบนะครับผม อ่ะ แสงมันสะท้อนมองอย่างนี้เนาะ โอเค ต่อไปนะครับใส่เป็นวานิลานะครับ2ใบเทียไนท์ลาซาลัสนะครับผม เอามาเผื่อตีนิดๆหน่อยๆ แล้วก็หัวใจของ deck นี้อีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมนั่นคือ Tidal Assault นะครับผมใส่มา4ใบ นะครับผมสำหรับเกรด2นะครับใส่ทั้งหมด 11 ใบนะครับผมตามมาตรฐานใครหลายๆคนอีกเช่นเคย ไม่กล้าอ้างอิงเยอะ <laughs> อ่ะมาสำหรับเกรด3กันบ้างแล้วนะครับผม ตัวแรกนะครับเป็น Storm Rider Diamantis นะครับ หลายคนสงสัยใส่มันทำไมครับเนี่ย Diamantis เขา มันเปลืองที่ครับ มันก็จำเป็นนะครับในยุคนี้ เพราะว่ามันไม่มีตัวยืน cost ride เท่าไหร่นะครับผม แล้วตัวนี้มันสามารถตีเข้าธรรมดาได้ใช่ไหมแล้วก็ wave ถึงสลับโอ้โห ขอ 5,000 บางคนบอกโอ้ยแค่ 5,000 เองครับ เอาไปทำอะไร แต่ลืมนะครับ 5,000 มันก็สามารถทำให้การ์ดบนมือเขาลดลงมาได้นะฮะ อ่ะ ใส่มา1ใบเท่านั้น แล้วก็ใส่เป็น Break Ride Transcore Dragon ใส่มา3ใบครับ หลายคนสงสัยใส่ทำไมครับ3ใบทำไมไม่ใส่4เลย ก็ Break Ride มันก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่า เราจะเน้นที่ เดต้าไดนะครับผม เนื่องจาก เดต้าไดอย่างน้อยมันก็มี combo ปิดเกมที่ ไม่จำเป็นต้องใช้ Break Ride ก็สามารถปิดได้เหมือนกันนะฮะ Break Ride ก็เอามาช่วยถ้าเกิดขึ้นก็โอเคครับ แล้วก็ พระเอกของ deck นี้นะครับ เป็นเทต้าไดดากอนใส่4ใบนะครับผม เดี๋ยวจะทำ combo ให้ดูกันคร่าวๆนะครับผม ขอเวลาสักพักนะครับผม จุ๊บปุ๊ด playmat ผมก็ไม่ได้ซื้อใหม่นะครับ ไม่มีตังค์ อันนี้คือ ถ้าเกิดอยากเอาให้มันตีหลายๆทีนะครับไม่เน้นแรง ถ้าเกิด เน้นแรงก็ เอาตัวต่อ boost ตรงนี้ก็ได้นะครับเอาเป็นตัวนี้ก็ได้ต่อ boost นี่ แต่เวลาผมเล่นผมชอบเล่นอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ break ride ลงมาเลยตูม ตี wave แรกใช่ไหมฮะอ่ะเตรียมเป็นทิศไปสลับ ขึ้นมาเนาะอ่ะ แล้วก็ van ตีขอหนึ่งมือละถ้าเอาเป็น dam 5เขาก็ต้องเสีย 5,000 ละอ่ะ ขอมือแล้วเขาก็ต้องการ นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวนี้ตีต่อปึ้ง แล้วก็อาจจะตีไม่เข้าหนึ่งทีแล้วก็ลุกมานี่ก็ ไทแอร์ เทสไดก็ลุกได้แล้วใช่ไหมอ่ะแล้วก็เทสไดตีหนึ่งทีได้ trigger ก็โอนไป boost ตีจะเป็น11เนาะอ่ะความสลับ ตีได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 wave นะครับผม wave คืออะไรก็คือการจำนวนครั้งที่ตีนะครับผม ก็ combo ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ถึงอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ตามอัธยาศัย นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยไม่น้อยก็มากนะครับผมสำหรับในการนำไปปรับใช้ประยุกต์ทำ combo ต่างๆนะครับผม ก็ ถ้าเกิดได้อควาชุดใหม่มาเดี๋ยวจะมาทำให้ดูใหม่นะครับถ้าอยากดูกัน นะครับผมก็ก่อนจากกันวันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเล่นการ์ดให้สนุกนะครับอย่าซีเรียสอย่าคิดมากการ์ดเป็นแค่เกมการแข่งขันนะครับเล่นเพื่อมิตรภาพนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โชคดีครับ